สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้นำเอาพระสมเด็จพิมพ์ ฐานแซมนะครับเป็นพระสมเด็จ กรุใหม่ บางขุนพรหม ลักษณะของพิมพ์ทรง ก็เป็นเอกลักษณ์มีความงดงามชัดเจนนะครับ พิมพ์ ฐานแซม จะมีการนั่งแบบการนั่งขัดสมาธิเพชรนะครับแล้วก็มีเส้นแซมใต้หน้าตักแล้วก็เส้นแซมใต้ฐานที่สองนะครับ องค์นี้ถือว่า มีเส้นสายที่ งดงามชัดเจนไม่ขาดไม่แบ่งนะฮะถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะสูง ผิวพรรณด้านหน้านะเต็มไปด้วยคราบกรุนะฮะแล้วก็เป็นผิวหางกระเบนนะครับเส้นสายต่างๆล้วนแต่มีรอยปริรอยแยกนะครับ ส่วนด้านหลังนะฮะเส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด มีเว้ามีโค้งนะฮะมีรอยปริรอยแยกบริเวณผิวพระ ส่วนตายางนะฮะเป็นลักษณะสีแดงม่วงนะครับ ก็มีความเก่าชัดเจนนะครับ มาดูด้านข้างกันนะฮะบริเวณขอบ จะสังเกตว่าขอบจะมีรอยแตกรอยแยกและมีขี้กุลงฝังติดนะครับด้านในก็ องค์พระนูนเด่นกดพิมพ์ได้ลึกเส้นสายต่างๆชัดเจนงดงามนะครับ หลังแบบนี้เขาเรียกว่าหลังกระดานนะฮะ มีความเป็นธรรมชาติสูง เวลาดูด้วยกล้องกระขยายสูงเราจะเห็นพื้นผิวที่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ส่วนด้านหน้าถือว่าเป็นพระที่มีความงดงามเป็นอย่างยิ่งนะฮะ พิมพ์ ฐานแซมนี้ใครได้บูชาครอบครองเชื่อกันว่าจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ เรามาดูองค์พระที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงกันนะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังนะฮะจะสังเกตผิวจะมีลักษณะ ปูนงอกขึ้นมานะครับ น้ำหมึก ก็มีความเก่านะครับ ภาพนี้เป็นบริเวณด้านบน สังเกตดูผิวพระบริเวณขอบจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจนนะครับ ผิวลักษณะนี้เป็นลักษณะของผิวของกระเบนนะครับ ภาพนี้ เป็นภาพที่ถ่าย ผลึกแคนไซต์นะฮะ ซึ่งเกิดจากธรรมชาติของพระที่มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหน้านะบริเวณเส้นซุ้มด้านซ้ายและก็ผิวที่เป็นผิวของกระเบน ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มซ้ายบนนะครับ สังเกตดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพบริเวณเส้นซุ้มนะฮะ มีเว้ามีโค้งมีแหว่งชัดเจนนะครับ เส้นซุ้มด้านขวาก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะผิวพรรณเป็นหลุมเป็นบ่อสูงสูงต่ำต่ำ ฐานสิงห์นะฮะล่างสุดหัวฐานด้านขวา ฐานสิงห์ล่างสุดหัวฐานด้านซ้ายนะครับ ภาพนี้เป็นฐานสิงห์นะฮะ ข้างบนเป็นเส้นที่รอง ใต้ฐานที่สอง ภาพนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านขวานะครับ ภาพนี้เป็นฐานที่สองนะครับ มีเส้นรองใต้ตักอยู่ข้างบนนะครับ ภาพนี้เป็นฐานที่สอง หัวฐาน ด้านขวานะฮะ การนั่งเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชรนะฮะ ไม่มีเส้นชายจีวร อันนี้เป็นหัวเข่าซ้ายนะไม่มีเส้นชายจีวร โปงแขนก็วางงดงามนะฮะตรงหน้าท้องก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เนื้อมีสูงมีต่ำเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตรงซอกแขนก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด พระเกศยาวไปจรดซุ้มนะครับ พระพักตร์ก็งดงามนะฮะ ผิวพรรณก็มีสูงมีต่ำเนื้อหาเป็นเม็ดเป็นก้อนนะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระองค์จริง ด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ดูความงดงามคลาสสิกดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ขี้กุก็สารพัดชนิด ลงไปเกาะจับติดนะครับ ไม่ว่าดินทรายขี้ฝุ่นขี้ผงเศษไม้ใบหญ้านะฮะ ผิวตรงนี้จะเป็นผิวลักษณะผิวของกระเบนนะครับ เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะสูงนะฮะ พระลักษณะแบบนี้เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะสูง แต่ว่า เนื้อหาต่างๆก็ยัง งดงาม ชัดเจนสมบูรณ์นะครับ ไม่มีเส้นไหนที่ขาดแบ่ง การดูลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพถือว่าเป็นหลักสำคัญ ในการศึกษาสะสม เนื้อพระ สะสมองค์พระนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์กันครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังนะฮะสังเกตดูบริเวณขอบนะฮะ จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจน น้ำหนึกมีลักษณะสีน้ำเงินม่วงนะครับ ที่มีสีคล้ำๆดำๆแสดงว่าปั๊มทับขี้กรุนะฮะ ตรงนี้เป็นลักษณะของแคนไซต์ที่ขึ้นมานะครับ พระที่ผมนำให้ชมนะฮะ จะเจอแคนไซต์ต่างๆ ก็เพราะว่าเป็นพระที่เก่าเก็บไม่ผ่านการใช้บูชานะครับ ทำให้เป็นพระที่ ดูง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นขี้กรุนะฮะ มีเศษไม้ใบหญ้าเกาะติดด้วย เดี๋ยวจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตำแหน่งนี้นะครับ น้ำยาก็หยดลงไปแล้วนะฮะ เกาะเป็นเม็ดบนพื้นผิว ฟองอากาศก็เริ่มขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆก็แสดงว่าพระองค์นี้ เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็มีส่วนผสมหลัก ในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอยนะครับ ตอนนี้เรามาดูด้านหน้ากันต่อนะฮะ มาดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ลักษณะที่ผม ทำคลิปนะฮะไม่ใช่ให้ดูเส้นสายหรือตำหนิพิมพ์ทรงนะฮะ จะดู การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนื้อหามวลสารต่างๆเป็นหลักนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นฐานเป็นธรรมชาติของเนื้อพระสมเด็จที่ทำมาจากปูนเปลือกหอยนะฮะ พระสมเด็จไม่มี องค์ไหนที่จะเหมือนกันสักองค์นะครับ นอกจากพระปลอม ที่มีต้นแบบ ปั๊มออกมานะครับ ดังนั้น จะเวลาจะเล่นจะหานะฮะ อย่าไปยึดหลัก ของพิมพ์ทรงหรือตำหนิติงเซียนนะครับ เรามาดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเป็นหลัก ถือว่ามีประโยชน์ที่สุดนะฮะ ในอนาคต วิธีเช็คพระสมเด็จ เช็คอายุพระสมเด็จ จะ ค่อนข้างจะง่ายขึ้นนะฮะ ค่าใช้จ่ายก็ ไม่แพงนะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะฮะ เป็นพระสมเด็จกรุใหม่ บางขุนพรหม เส้นสายต่างๆก็ค่อนข้างงดงามถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพค่อนข้างจะสูงนะครับ ใครได้บูชาก็ มีความเชื่อว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมีคนดูแลส่งเสริมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ